สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกับนาทีข่าว NOW26 สถานการณ์ภัยแล้งที่จังหวัดพิจิตรตอนนี้ยังขยายวงกว้าง ส่งผลทำให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้เจาะบ่อบาดาลในพื้นที่จำนวน 120 บ่อ เพื่อดึงน้ำใต้ดินช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัยแล้งที่รุนแรง จนส่งผลกระทบสร้างความเสียหายกับพืชผลทางการเกษตรเป็นจำนวนมากในช่วงที่ไม่สามารถทำนาได้โดยแต่ละบ่อสามารถจ่ายน้ำให้กับพื้นที่ทำการเกษตร 60-100 ไร่ ประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐแถลงการร่วมกับนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดของแคนาดาที่ทำเนียบขาวว่าทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโลก โดยจะมีการดำเนินมาตรการเพื่อลดการปล่อยก๊าซมีเทนจากอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซธรรมชาติลงให้ได้เกือบครึ่งหนึ่งลดการใช้ก๊าซ HFC ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศพร้อมกำหนดมาตรฐานในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสำหรับยานยนต์หนักนอกเหนือจากการเร่งพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมติดตามข่าวสารบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW26 ชีวิตดีได้ไม่ต้องรอ